มาดูการไหว้ครูทั้งคู่ครับพวงมาลัยอย่าเพิ่งเอาออกครับไหว้เสร็จค่อยเอาออกนะครับ มาดูฟอร์มการชกของฝ่ายน้ำเงินนะครับสมรักน้อยเพชรเตาถ่านนะครับ ชนะคะแนนลมโชยเพชรรุ่งเรือง แพ้คะแนนนพชัยนอใจเพชรเสียเดิมพัน 40,000 ที่เทพประสิทธิ์ ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนชนะนักมวยญี่ปุ่นครับ ชนะย่องมาเตะนาป่าพิทักษ์ชน <laughs> ย่องมาเตะนะครับชื่อนักมวยญี่ปุ่นก็ไม่ทราบนะครับ กินเดิมพันมา 20,000 นะครับที่เวทีมวยเกาะลอยครับศรีราชา นะครับ อันนี้คือสถิติการชกครับของ สมรักน้อยเพชรเตาถ่านฉายากูชอบโม พิกัดแชมป์พิกัด 26 กิโลกรัม ส่วนจอมฝีมือจาก สมุทรปราการนะครับ เอกธานีนอใจเพชรเป็นเพื่อนร่วมค่ายของนพชัยนอใจเพชรนะครับ ฝั่งของสมรักน้อยแพ้เพื่อนร่วมค่ายมา วันนี้ ค่ายนอใจเพชรจะมาล้างบางเพชรเตาถ่านหรือเปล่า สมรักน้อยจะให้คำตอบอีกครั้งหนึ่ง มาดูเวลาการไหว้ครูของสมรักน้อย เป็นนักมวยที่ไหว้ครูอย่างสวยงามอีกคนหนึ่งนะครับของวงการมวยเป็นยอดแอดของภาคตะวันออกเหมือนกัน ไหว้ครูครับนี่ลายลำสวยงามไฟพรมตีหน้า นะครับ มีย่างสามขุมนะครับ มีหงเหินนะครับเข้ามุมไปนะครับ แล้วก็ยุงฟ้อนหางนี่ สวยงามครับไหว้ครูอย่างสวยงาม เข้ามุมนะครับ โอเคครับ